สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเรา ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 4 กับ 7 40 41 42 43 46 47 70 71 73 74 76 78 36 63 47 74 67 76 จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ต่อไปพิเศษ 0 กับ 3 4 กับ 7 03 04 06 07 30 31 33 34 36 37 033 034 730 036 จับคู่ก็ 03 30 47 74 70 07 73 37 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปปกติ 5 กับ 8 7 กับ 0 50 54 57 58 80 84 85 87 758 480 157 482 จับคู่ก็ 58 85 70 07 78 87 05 50 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป VIP 4 กับ 7 5 กับ 8 70 71 75 78 50 51 54 57 58 571 375 736 257 จับคู่ก็ 45 54 47 74 78 87 85 58 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ แต่ละแนวทางเนาะ เราเน้นให้ 4 กับ 7 5 กับ 8 เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ